แม่นี่ไม่มีตังค์ซื้อของเล่นชัวร์ เล่นแต่ขวดน้ำกับรีโมท กับผ้ากันเปื้อน ไม่ค่อยมีหรอกนะตังค์ซื้อของเล่นอ่ะ เล่นตรึม รื้อของในลิ้นชักด้วยอะ พาที มาเร็วมาหาแม่ อะไรติดเท้าวะ โอ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้ยกว่าจะออก อะไรติดเท้าวะ